ดูแลส่งข้าวส่งน้ำให้พ่ออยู่เสมอ บ้านครอบครัวอุ้มอาภาศิริ ไม่ลืมผู้มีพระคุณ หลังจากผ่านดราม่าเปลี่ยนตัวนางเอกละครสำหรับริชชี่อรเณศดีคาบาเลตสาวฮอตมาแรงในขนาดนี้ ที่ตอนนี้เจ้าตัวก็มีกำลังใจมากขึ้นจากแฟนๆ และจากรุ่นพี่ในวงการอีกหลายคน ไม่เว้นแม้แต่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอุ้มอาภาศิรินิติพนที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญและคอยดูแลสาวริชชี่ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ หลังจากผ่านเรื่องดราม่านี้ไปวันนี้ อุ้มก็ได้ออกมาพูดถึงสาวริชชี่ว่า อุ้มกับน้องริชชี่เรารู้จักกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่เขาเล่นอังสุมาลินทาง เอ็ม สามสิบเก้า เขาส่งน้องริชชี่มาให้เราดูแล เพราะว่าเราเข้าใจอังสุมาลินมากที่สุด พอที่เราเล่นกับพี่เบิร์ดเขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์พอริชชี่เล่นก็เล่นกับณเดชน์ที่เป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกัน เราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาก็เข้าใจว่าเขาจะต้องเจออะไร เจอคำถามอะไรบ้าง เหมือนเราไปฉีดวัคซีนให้เขาเพื่อให้เขาเข้มแข็ง เราเลยรู้สึกผูกพันรักและเอ็นดูเขา เวลาที่เขามีความทุกข์ต้องการกำลังใจ หรือเวลาที่เขาประสบความสำเร็จเราก็จะไปให้กำลังใจเขา ซึ่งริชชี่ก็เป็นเด็กที่น่ารักมีความตั้งใจอดทนเขาเข้มแข็ง เขาไม่ใช่เด็กขี้งอแง แล้วเขาก็มีความขี้อ้อนอยู่ในตัว ส่วนมากเวลาเราให้กำลังใจเขา เราก็ใช้ความจริงใจ แล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าเราทำอะไรที่ไม่ดี มันมีหลายอย่างที่คนไม่ได้เข้าใจเหมือนเราหมด แต่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน และทุกอย่างมันจะพิสูจน์แล้วมันก็จะข้ามผ่านเรื่องต่างๆได้มันไม่มีสุขกับเราตลอด และไม่มีทุกข์กับเราตลอด เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกเรื่อง ก่อนหน้านี้ อุ่มมาพูดคุยเล่าเรื่องครอบครัวว่า คุณพ่อมีสี่บ้าน และเลี้ยงดูทุกบ้าน ลูกเก้าคน หลายคนอาจงง พี่น้องในวงการ พี่อ่ำ เป็นพี่น้องคุณแม่เดียวกัน ส่วนก้องอัครรัตน์นิติพล เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน คีโอมัสลูมกรุ๊ปก็เป็นพี่น้องกัน แต่คนละแม่ ทุกบ้านรักกันหมด มาเจอกัน กินข้าวด้วยกัน เป็นครอบครัวใหญ่ ก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนตัวเองสิบขวบ เด็กๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้เป็นทุกข์ วันศุกร์ก็ไปหาคุณพ่อที่ราชตินามัยสโมสร สนามม้านางเลิ้ง พ่อเป็นตำรวจ ก็ไปตีกอล์ฟบ้าง แล้วก็กินข้าวเย็นกันพ่อจะอยู่ที่บ้านก้อง แต่พี่อั๋นพี่อ่ำจะไปเล่นกอล์ฟ พ่อฝึกให้เล่นแต่เด็ก ใช้เวลาด้วยกันที่นั่น เย็นก็ทานข้าว มีรายครอบครัว ลูกหลานคุณอุ ส่วนชีวิตครอบครัวตัวเอง อุ๋มกับสามีแต่งงานกันมาสิบปี ต้องเข้าใจในความเป็นกันและกัน อยู่กันแบบเพื่อน ให้กำลังใจกันและกัน ทำให้คนที่รักที่อยู่รอบตัวดีกว่า ไม่รู้เวลาเราหรือเขาจะน้อยกว่ากัน ต้องทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ทุกอาทิตย์ เห็นท่านกินข้าวแล้วมีความสุข อะไรที่จะทำต้องทำทันที พอไม่รู้พรุ่งนี้เราตื่นมาจะร้องอูแว กลายเป็นชาติหน้าไปแล้วหรือเปล่า